สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอดแล้วครับ บ้านกงพาน ตำบลพันดอน อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี โอ้รถติดไหล รถ เพิ่น ก่อสร้างสะพาน ก็สิมาได้ เป็นตาสะอ่อนคนเมื่อคืนเนาะ
เอ้ย
เป็นตาได้ไปอยู่
เออมันคิดบัตรเท่าไหร่หรอ
แต่ปีหน้าบอก
บัตรละร้อย
บัตรอร่อย
บัตรร้อย
ปีหน้าบอกเพื่อนนั่น มี เอาเสา เอ เอส ไปลงไว้นั่นเนี่ยมมีขึ้นแล้วเห็นอย่างบ่ได้แล้วประมาณ มีชิงมาเลย
เออ
เบิ่งโทรศัพท์ก็เบิ่งมาได้ บ่มีสัญญาณ
โดดนะ
ปลา
โดดได้โดดได้
เศร้ามาเหลือพันเนาะ
เออ
พันกว่าหมดอะ
โอ้บัวมองเขา ขนาดเต้ยล้ายังเหลียเป็นพันกว่าคนเนาะปื๊ด มีแต่
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าสมัยบัดนี้นี่ มักผู้เฒ่าแบบมักม่วนน่ะนะกำลังเต้นจังซี่นะ บ่เฒ่าแท้นะ
เฒ่า
ก็เฒ่าก็มี
เฒ่าว่าเนี่ยเฒ่าตัวเนี่ย
เข้าตัว เอียงล่ะ
มันจะเป็นตู้เอทีเอ็มพวกนี้
เอ๊ะ
โอ้บุละตู้
บ่ บ่บ่
ไหนอะ
บ่
เอา
แน่ตังมีตังใส่หรอก
เป็นตามีเป็นตามีงานจ้างอีเนาะ
ได้ไปอยู่ดอกคิดว่า
ลองลาดตัวไม่รอเนาะ เดี๋ยวเพื่อนเป็นเจ้าหนึ่งก็ห้าร้อย เอาเขาโอนไปผมให้เจ้าแล้วเขาเขาโอนไปแล้วว่าให้แก ให้เขาข้าวเนี่ยโอ้งานอย่างไร
ของผมก็ของผมก็ห้าร้อยบ่ได้น่ะ
นะ
บอกโอนไปมัน
โอนเรา
ของผม
ยิงนะ
ของผมก็ห้าร้อยหมดเลย
เออคือว่า เขาโอนมาให้เดี๋ยวให้เรา
ไม่แกเนาะ ร้อยที่มา
เราเป็นเขาร้านค้าดีเนี่ย ซื้อเอ็มร้อยซื้อนมซื้อ
หนูในบ้านคุยไว้ไรบอก
ไม่แน่แล้ว
ผมว่ากัด
เอ๊ะสับ
กัดไอ้มือกองเอเล่ไว้แล้วผมว่า
โอ้เป็นหน้ามันจะไปกัดจังได้บ่ล่ะ
โอ้ไปง้อยอยู่ทั้งนั้นไหม เป็นสนมอยู่เนาะ
กัดจ้าว่านนี่ที่ดีแต่ว่า
ว่านี่มันเป็นหนักมือ
บางข้อ อยากไว้มองเขาจอบบ้านป่า แสดงว่าน้ำผ่านทางนี้ได้นี่เขาว่านปลาขาวปลาคือ
ตอนนั้นน้ำท่วมเนี่ยแหละ
มีทุกหม่องนะ
น้ำท่วมแล้วผมมันก็แห้งอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
นั่นเหลียวปลา
ปลาบัวไปแล้ว
หน้าหวยหน้าสีเล่นหวยเป็นงานหน้าเรียน
ไม่นอนเนาะ ไม่นอนนะ
แต่
หวย
เมื่อไหร่ญาติ
ที่เป็นอะไรที่ไปเป็นนั่นได้บ่
เอฟซีเริ่ม ที่เริ่มญาติบ่
เป็นผู้ใหญ่ให้บ่ ผู้ใหญ่ไปเจ้าบ่าวว่าจะฝากให้กินไปบ่
เห็นว่า
แต่ตะยองก็ไปตะยองก็เห็นดีก็เดียว
โอ้ไปเบิ่งซอยกันลูกหลานบ้านเขา นั่นแหละให้ผูกแขนก็ดีแล้วยัน
ญาติบ่เป็นจังซั่นทันทีละ แต่ก็รู้ดอกข้าวอีกสองสามมื้อนี่
ว่านอนได้อีก
อีกห้ามือนี่แหละอีกสี่มือนี่แหละ
เออว่านอนอีกมือนึง
มานอน
จังใดเขาก็เค้นแหละ เค้นทั้งหลานเขาพุ่นละ
โอ้น้ำอีปาก
ใส่อุปกรณ์ก่อน
เพราะ
โอเคของเรา
โอ้ดอกบักม่วงดกดก
การถูกอะไรเนาะ
ปีนาครับ
มันดกทุกหม่องอีหลีเด้
ปีนาผลดีได้ปีนา ดอกบักม่วงดก
มันแม่นความผู้เฒ่าว่าดิ
ผลดีเด้ แม่น
ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
มันนอน ซ้าย
แล้วนี่เลี้ยงหรือท่วมดอกล่ะ
ร้านแดงนะโคก
มันต้องตกมาห้ำดอกบักม่วงจากมือได้ฝนเนี่ย
ตกมาเลย
เคยตกอยู่เลย
ตกมาพอได้เดี๋ยวคุณ พี เอ็ม สองจุดห้าลด ระดับอย่างน้อยได้ไหม
เออ
เห็นข่าวอันพายุก่อตัวแล้วก็เห็นบานเนี่ย แล้วก็บ่มีโทรทัศน์เบิ่งกันเลย
อืม
แหม กุ้งผ่าน ไปเที่ยวซอยนี่เที่ยวแล้ว
แม่นบอก แม่นบอกนี่หรือเนี่ย
เนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยเนี่ยมาดับ
ผู้ใดนั่ง
เป็นตะเกาะรถดีได้อันนั้นจริงเนี่ย
ครับ
ไอ้สาวน้อย
ทางตะวันตกเฉียงเหนือ ทาง
งานวัดเนี่ยนะ
แม่นบ่
นะ
แปดร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
บ้านบ้าน เศรษฐีจังไหนเนาะเนี่ยเนาะ เราเห็นบ้านใหญ่แล้วเนี่ยหมู่บ้านน้อยๆ
บ้าน
บ้านทำขึ้น
บ้านดาราเหรอเนี่ย
เรียกว่าเป็น
แอบตันนะ
บ้านฝรั่ง
วันเกย์เออเดี๋ยวเกย์ฝรั่ง เนี่ยฝรั่ง
เนี่ยเมียฝรั่ง หัวฝรั่ง หัวฝรั่งภาษาไทย
บ้าน
โอ้
บ้านหมอก็เฮ็ดได้หลังใหญ่
โอ้โหเดี๋ยวเนาะ เอาป่ามาปล่อยมาเลี้ยง แต่ลาอยู่อุดรนี่บ่มีอยู่บ่
ของเขาเห็นหลังน้อยๆแต่หักดีกว่าน้อยอย่างนะ มันยัง บ่ได้ปวด
ว่าได้อยู่สอง
หลายบ่ได้ถูหลายนะ
มันค่อยอบอุ่นดี
อยู่อยู่สองสามอยู่สองคนเด้
เออสองคนตากระยายใช่ไหม
มันค่อยอบอุ่นเนี่ย
เออลูกก็บ่มี
เฮ้ เอาไป
เอา บอกกับไอ้หยอย
จะผ่ามาแล้ว
เนาะ
สาวเท่าอยากได้ ว่าทำหน่อยเนาะ
มันเพลงอ่ะเจ๊
คือเพลงเพลงเพลงกัน ผมลองบาง
อยากได้อยาก
เอ๊
ซื้อให้นะ
ซาเล้ง
สาวเท่า
นี่หลังนี้ก็งามเลย นี่โอ้เป็นล้านเนี่ยเนี่ย
เออได้เห็นตำเนี่ย
เป็นแต่บ้านแบบสมัยใหม่เนาะ
น้อยเด้นี่
บ้านสมัยเก่าบ้านสมัยใหม่นะ
เดี๋ยวเนาะ
ไม่ไหว
เนี่ยเนี่ย
แอบแท้
วัดอะ
นี่วัด
โอ้บักม่วงอ่ะว้า
กูดม
โอ้โห
ดอกม่วงดู
บัวเป็นหน่วยแล้วเนี่ยมึงไหนเนี่ย
วัดใหญ่เดือดแล้ว
เอ้ยคน
เนี่ยเป็นหน่วยหมดแล้วนะ
โอ้กินเอาไปกินสมนี่แซ่บเลยว่ะ
เนี่ยกำลังเสียบไปกินส้มอ่ะอู้
แก้วแบบประวัตินะคุณ
เออ
เนี่ย
เสียบ สั่งแต่มันใส่ปลาร้าหน่อยตัวใส่สองตัวกินไปเลย แล้วน้ำจิ้มอ่ะไม่ได้
อยู่ในรถนั่นแหล้วบ่ได้ถิ่มนี่ล่ะ มาเอาที่ไหนมาขอเนี่ยพุ่มนึงเนี่ย
โอ้ในวัดก็มีม่วง
เออ ผมหวังไว้กินกับเพชรเห็นมะม่วงดีเป็นละ นึกว่านี่บ่สุกเนาะ
เอ๊ะบ้านนี่ โอ้ผมแม่นเว้ยอยู่ด้วยกันซื้อเว้ย
เขาได้ป่าวะ
ได้อู้คือตำแต่วะ ดอกเพิ่นซี่บอกอยู่เนี่ย
โอ้โอ้มาได้อยู่
โอ้เนี่ยอุตส่าห์เต็มแล้วเมีย ตาโต
มาวัดนี่เขาทันมาเชื่อป่าวะ
เคยมาหรอก นี่เลย อุตส่าห์ด้วย
สายนี้
โอ้โหทะเลสาบอีกแล้ว
ทะเลสาบ งานปี งานปีเนี่ย
ซี่เนี่ยแม่เนาะ
โอ้โห
โอ้รถจอดทาง
อันหนาแล้ว
ไอ้สัตว์ติ่มไปแล้วเนี่ย
ทะเลสาบอีกแล้วครับ
โอ้ร้องก้อนดินบ้าง
เนี่ย
ตั้งเลยละฮั่น
มีกำลังใจเห็นงานอยู่แบบเนี้ย
โอ้ย
ดับ
โอ้วันนี้รถคอนไว้ มาครบแล้วเพื่อนก็มีกำลังใจ ไปเนี่ยเอาไปใจกันเบิดกันนานมาเนี่ยเนี่ย
เราต้องไปจอดเสียเนี่ยคือแคบแคบบัด งานฟรีบ่เนี่ย
เอ๊ะ
ขนาดรถประดับก็ยังไปจอดใส่บ่ได้แล้ว
เว้ยน้องไปจอดใจกันวะเนี่ย
นี่แหละ
เขาต้องมายุ่งหนักเนี่ย
หน้าแล้วหน้าคนนี้
โอ้ ตอนนี้แล้ว
บ้าดิจอดนี่เมียงานได้เนี่ย
มองน้อยแล้วอยากแตกบวกบัวเนาะปลาวานแบบพิษวัดเนี่ยมันตุ้ยนะ
ไปบ่ได้คือเก่าเลย
นี่ เข้าไปนี่นี่
เนาะถ้าไปได้เดี๋ยว
เอาคนละฟองคนละฟองเอารถ
คนละปองเนาะคนละปอง
บ่
เอารถ
เดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ
ขากระจก
ใจเอาเบียร์จากปองกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขากระจก ขากระจกจับมือเลย